온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모.
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปกันนะคะเซฟขออนุญาตฝากร้านเติมเกมนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ของเซฟในครั้งนี้นะคะ ก็คือ CookieLand Shop นะคะ ก็สามารถมาเติม Cookie Run กันได้นะคะ แพ็คต่างๆเนี่ยลดราคามากมายเลยนะ ตามราคานี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารับประกันความรวดเร็วนะคะ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนค่ะ เกมอื่นก็รับเติมเหมือนกันนะคะ เกมมือถือนะ ทุกคนก็สามารถเข้าลิงก์นะคะ ไปสอบถามพูดคุยกับทางแอดมินได้เลยนะคะ เซฟจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะ เอาละค่ะ ก็มาดูกันนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับทีมนะคะที่เซฟนำไปสู่มาสเตอร์หนึ่งนั่นเองทุกคนนะคะ ก็ อันนี้นะคะเป็น ไอ ดี ของพี่เบสหนูสวิตตี้นะคะ ก็ พยายามนะคะทยอยทยอยตีขึ้นมาสู่มาร์ทหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยเป็น สามพันเก้าร้อย นะคะ คะแนน เผื่อใครกำลังแบบทยอยตีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเซฟจะมาแนะนำนะคะ ทีมที่พาขึ้นไปนะคะ สู่ rank มาสเตอร์หนึ่งนะคะ จะมีสองทีมด้วยกัน แต่ทีมที่ใช้หลักๆเนี่ยจะมีหนึ่งทีมนะคะ ที่เซฟจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูกัน และอาจจะมีเปลี่ยน trick นะคะ บางตัวนะในสาย support หรือสาย heal นะคะ เพื่อที่จะรับมือกับทีมตรงข้ามและได้ช่วยทุกคนนะคะในการวิเคราะห์อีกด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาทยอยดูกันก่อนเลยนะคะ ก็สำหรับทีมนี้เนี่ยที่เซฟเอาตัวของ ไอ ดี ของพี่เบสนะหนูสวิตตี้เนี่ยไปเล่นดูนะคะ ก็จะใช้ทีมนี้เป็นหลักนะคะในการขึ้นมาหนึ่งแต่เราก็ต้องดูดีๆว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีราชินีน้ำแข็งหรือบราวชูก้าหรืออีกตัวหนึ่งนะคะน้องเอแคร์หรือเปล่าเนาะเพราะว่าหนึ่งค่ะเราต้องมาดูว่าเราจะใช้เป็นตัวสมุนไพรหรือพาเฟ่ดีเพราะพาเฟ่เนี่ยมันก็จะลดนะคะ damage ที่เราโดนกับราชินีน้ำแข็งเนาะ ส่วนสมุนไพรเนี่ยมันจะล้าง debuff นะคะเวลาเราโดนจากเอแคหรือบาชูก้านะคะที่บางทีเนี่ยเขาอาจจะพุ่งเหลามาใส่เรานะคะแล้วมันแบบตุ้มได้นะทุกคนนะคะก็เลยอาจจะต้องแบบคำนึงตรงนี้นิดนึงว่าควรใช้เป็นตัวไหนดีนะคะแล้วหลังเนี่ยเราจะใช้ดาร์กโกโก้นะคะในการช่วยแทงเป็นยืนข้างหน้าเนาะจะมีปุ้มปุ้ยนะคะที่ถูก summon ออกมาจากพายฟักทองเนาะมายืนคู่กันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะสังเกตเลยนะคะก็คือเอ่อฉลามเชอร์เบตเนี่ยจะมาช่วยทำ damage นะคะต่อตัวแทงข้างหน้าถ้าตัวแทงเขาหายไปนะคะเราจะทำให้เรายืนง่ายมากขึ้น อันนี้เดี๋ยวจะเป็นอีกทีมหนึ่งนะคะที่เซฟเคยรีวิวไปน้องก็เป็นน้องทับทีมนะคะกับทีมอนุบาลหมีน้อยนะคะที่จะลองมาเล่นดูนะคะให้ทุกคนได้แบบเออลองดูกัน ทีมนี้เซฟใช้บ่อยไหมนะคะก็ ใช้ถ้าขึ้นมาหนึ่งเนี่ยเซฟอาจจะยังใช้ไม่บ่อยมากนะคะแต่ว่าถ้าเป็นทีมของเซฟที่ตอนนี้แบบมาสองกว่าๆเนาะก็ทยอยใช้อยู่ค่ะ ทีนี้นะคะ เนื่องจากอีกฝั่งหนึ่งเราเจอเป็นฉลามเชอร์เบตนะคะ แล้วตัวหน้าเราเนี่ยนะคะ ที่จริงใช้เป็นดาโกโก้ได้แต่เซฟกลัว damage จบเขาไม่พอนะคะ ก็เลยเอาทับทิมมาหนึ่งค่ะ ทับทิมมันพอช่วย heal ได้นะคะสองมันเพิ่มพลังโจมตี แล้วทางสมุนไพรของเราก็จะ heal แรงขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าหนึ่งค่ะได้หรือไหมคะ ได้ในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปค่ะ อย่างน้อยน้องก็จะ heal แรงขึ้นนะคะ เราจะ ยืนยื้อไปด้วยเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเน้นนะคะทำ damage หลังประมาณ สามสิบ วินาทีสุดท้าย เพราะว่าทางของสาย summon เราเนี่ยจะ damage แรงมากขึ้นนะคะ ยิ่งได้ buff พลังโจมตีเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือจะแรงมากๆนี่นะคะตอนแรกเซฟนึกว่าจะยื้อไปหลังมากกว่านี้นะทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าทับทิมเนี่ยคือนางมีความอึดอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่อัปเดตมาเนาะก็เลยใช้เป็นทับทิมค่ะ เอาละค่ะ เหมือนเช่นทีมนี้นะคะ เจอทั้งราชินีน้ำแข็งและในส่วนของเอ่อบราวชูก้านะคะเอ่อแล้วแถมยังมีตีไวจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งค่อนข้างเสี่ยงที่จะแพ้มาก แต่เราเนี่ยติดสมบัติคนต้องตายเกิดมานะคะ แล้วพยายามเอาสมุนไพรเนี่ยมาคอยล้างนะคะ debuff ที่จะโดนนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราถูก freeze เราจะ buff ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็พยายามนะคะ อาศัยให้ตัวของเอ่อฉลามเชอร์เบตเนี่ยยังคงอยู่นะคะ เพื่อที่จะคอยตัดตัวหน้าไป เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆทีมเนี่ยใช้เป็นมาร์แลนด์นะคะ คู่กับดาวชูก้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับ tier ของมาสเตอร์หนึ่งนะคะ ก็เลยจะใช้วิธีนี้แทนนะคะ ที่จริงถ้าเป็นคาเฟ่อาจจะโดน damage นะคะ จากราชีน้ำแข็งเบากว่านี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าดูเห็นไหมคะราชีน้ำแข็งของอีกฝั่งเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะ อันนี้อาจจะเพราะว่าการติด cri ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ทุกคนอ่าหลังๆนะคะ เริ่มมีการติด cri กันเยอะมากขึ้น ติด cri กันบ่อยมากขึ้นนะคะทำให้ตัวเราเนี่ยอาจจะยืนไม่ไหว อนาคตคิดว่าท็อปปิ้งอัตรา cri อาจจะได้เข้ามาอ่าลดความเสียหาย cri อาจจะได้เข้ามาเร็วๆนี้หรือเปล่านะคะ ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ก็ยังคงเป็นทีมเดิมอยู่พยายามนะคะ พยายามจะตัดแท้งสองตัวข้างหน้านะคะ ให้ออกไปก่อนนะคะ สองตัวข้างหน้านี้หมายถึงปุ้มปุ้ยนะทุกคน <laughs> ปุ้มปุ้ยกับดาโกโก้นะคะ เพราะว่าซีจะถือปุ้มปุ้ยอย่างเป็นตัวแท้งอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าการที่เราจะเข้าถึงตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างยากมากๆ ถ้าเราไม่ผ่านตัวปุ้มปุ้ยไปก่อนเนาะ นะคะ ซึ่งมันมีผล เสียหรืออะไรไหม ก็คือหนึ่งค่ะ ถ้าปุ้มปุ้ยเขาแบบออกมาเรื่อยๆ หรือเราจบ damage ไม่ทันแล้วปุ้มปุ้ยเขาเกิดมาอีกทีนึงพอดีเนี่ย เราก็เสียมากๆเลยที่จะแพ้ใบไปนะคะ อันนี้ทีมเรากับทีมเขาใช้ท็อปปิ้งคล้ายกันเลยนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะคือ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ปุ้ยฝ้ายของเซฟก็จะทำอ่า summon มาเรื่อยๆ แต่ของเขาเนี่ยจะเหมือน skill ของปุ้ยฝ้ายเขาจะเร็วกว่าฉลามหรือตัว heal เนี่ยแหละค่ะ แต่ของเราเนี่ยก็จะเป็นไปตาม step เนาะพันฟักทองก็จะได้ทำ damage ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวของดักโกโก้นะคะจะไม่ได้ทำ อ่า skill พร้อมกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะในส่วน cool time ค่ะ ตอนนี้นะคะดักโกโก้ของทีมเซฟเนี่ยจะมี cool time อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ นะคะ หรือมากกว่า หกจุดแปด ขึ้นไปเนาะ มันก็จะทำการ skill ไวขึ้นกว่าปกตินะคะ ทุกคนพอมี cool time ติดเข้ามานะคะ ทีมนี้ค่ะเจอค่อนข้างบ่อยมากๆนะคะ ก็จะมีสอง Legendary นะคะที่อยู่ตรงกลาง เราต้องพยายามค่ะตีตัวหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะ หรือทำยังไงก็ได้ให้มันโดน damage ตัวหลังให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่า key หลักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ อ่า Legendary นะคะ สองตัวกลางเลย นี่ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้สมุนไพรเราล้าง debuff ทันนะคะ โอเค ถึงแม้ว่าจะล้างได้แค่บางช่วงนะคะ แต่ว่าถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่เสี่ยงนะคะ <laughs> มากๆเลยนะคะ เวลาเราโดนแช่แข็งนะทุกคน เพราะแช่แข็งเนี่ยมันจะ freeze ในส่วนของ cool time ของเราด้วยนะคะ ก็คือตัวเลขเนี่ยก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ใครที่ทำมาเป๊ะๆเนี่ยอาจจะระวังนะคะ เวลาเจอราชินีน้ำแข็งค่ะ damage เราอาจจะไม่ได้แบบเยอะมากมายนะคะ ทุกคนแต่เน้นในความอึดนะคะ ความยืนทนเนาะความยืนต่อไปได้นะคะ หลักๆก็จะประมาณนี้เลยทุกคนก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ หลายๆทีมให้ทุกคนได้เห็นภาพนะว่า เอ้ย ทีมนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เออเราจะบอกนะคะ ทีมนี้เนี่ยจะแพ้ทางในส่วนของอืมทีมที่มีเขาเรียกไงอะ damage หนักจนเราไม่สามารถกันได้นะคะมันจะเป็นประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่เราจะแพ้ที่ท็อปปิ้งนะคะ โอเคค่ะ ทีมนี้นะคะมีทั้งบราวชูก้าแล้วก็เอแคร์นะคะ โอเคค่ะล็อตแรกนะยังไม่เป็นไรค่ะ พยายามให้ยืนให้ไหวก่อนในช่วงของอ่าแรกๆนะคะ แล้วหลังๆเนี่ยตัวของสมุนไพรเราจะสามารถอ่าล้าง debuff ได้นะคะ ถ้าเราไม่เจอแบบพวกฟูงพวก freeze อะไรนะคะ โอเค ล้าง debuff ไปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเราก็มาเคลียร์กระดานกันก่อนนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรม arena เนาะ ก็จะมีการตีอย่างกระหน่ำ summer sale กันเลยทีเดียวนะคะ นี่ นี่ฮะ เห็นไหม ที่แพ้นะคะ ก็จะเป็นทีมที่ใช้ทัพทีมนะคะ คู่กับตัว อ่า Legendary นะคะ บางทีเราแบบว่าโดน stun เอ่ย โดน freeze เอ่ย อย่างเงี้ย บางทีเราสู้ไม่ทัน จะบอกทุกคนว่าเวลาเล่นนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนท็อปปิ้งให้เรียบร้อยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะพลาดแบบเซฟได้นะคะทุกคน <laughs> คือเคยนะแบบว่าเออเราพอเราเปลี่ยนทีมใช่ไหมเปลี่ยนตัวละครปุ๊บแล้วท็อปปิ้งลืมเปลี่ยนจ้านะคะ ก็จะเป็นไปท็อปปิ้งแบบตัวเปล่าเลยนะคะ ทุกคนก็ลองสังเกตกันดูก่อนนะคะ การเปลี่ยนท็อปปิ้งเนี่ยสามารถกดที่ตั้งค่าท็อปปิ้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนได้เลยนะคะ ทีมนี้นะคะก็เป็นทีม โอ้อันนี้นะคะ damage เขาก็จะเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะมีทับทีมนะคะ เพิ่มพลังโจมตีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ รอบแรกถ้าเรายืนไม่ไหวนะคะ ก็ยังไม่เป็น ก็ก็ไม่ใช่ไม่เป็นไรนะ <laughs> มันก็มันก็ค่อนข้างมีผลหนักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้ารอบแรกตายปุ๊บสมบัติตายเกิดเราจะถูกใช้งานทันทีนะคะ รอบหลังเราต้องต้องต้องภาวนาให้แบบเออสมุนไพรใช้ skill ทัน คือปกติสมุนไพรจะใช้ skill ทันถ้าเกิดไม่โดน freeze หรือโดน โดนแช่แข็งจากราชีน้ำแข็งก่อนนะทุกคน คือมันจะใช้ skill ทันนะคะ เมื่อกี้เนี่ยตัวของไฟฟักทองตายก่อนนะคะ เนื่องจากน้องเนี่ยเป็นสายเวทมนต์นะคะ ตัวเนี่ยทุนเดิมเนี่ยค่อนข้างบางอยู่แล้ว ก็เลยจะบอกทุกคนว่าลดความเสียหายสำคัญมากเลยนะคะสำหรับน้องพายฟักทองนะคะ นี่ค่ะ go to master หนึ่งแล้วนะคะ คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะดุเดือดเลือดพล่านกันไปทีเดียวเลยนะคะ ทุกคนก็ลองนะคะเซตทีมแบบนี้ไปบุกดูก็ได้นะคะ หรือถ้าเราจะเซตเป็นทีมตั้งรับเนี่ยแนะนำนะคะให้ปิดสองตัวกลางค่ะ เพื่อเขาจะได้เดายากยิ่งขึ้นนะคะว่าเราใช้เป็นตัวไหนนะคะ ประมาณนี้เลยปิดนะคะ ลักษณะการปิดก็คล้ายๆแบบที่เซฟปิดเลยค่ะทุกคน นะคะ ก็ เอ่อเดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งกันเลยดีกว่าเนาะว่ามีท็อปปิ้งอะไรกันบ้างนะคะ จะเห็นนะคะว่าใช้ cool time เนี่ย เจ็ดจุดสาม เปอร์นะคะ ก็คือให้มันมากกว่า หกจุดแปด เปอร์ รู้สึกว่ามันจะเริ่มที่ สี่ วินาที หรือถ้าเกิดเซฟเข้าใจตรงนี้ผิดเนี่ย มันจะ cool time เซฟว่า skill มันจะ ไวขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ไม่งั้นเนี่ย บางจังหวะนะคะ เราอาจจะถูกขัดจังหวะหรือถูก stun หรือถูกใดๆก็ตามเนี่ยได้ แล้วตัวของฉลามเชอร์เบตนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตในทุกๆรอบนะคะ บางทีเนี่ยสามารถหลบการถูกแช่ freeze ได้หรือหลบการ stun ได้ในบางครั้งนะคะ ก็เลยนำ cool time เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในครั้งนี้นะคะ และเน้นลดความเสียหายเป็นหลักนะคะ ทำไมถึงเอาพลังโจมตีออกนะ คิดว่า จากที่เซฟถามพี่เขาดูเนี่ย พี่เขาบอกนะคะว่า พอ tier สูงๆเนี่ยเริ่มจะใช้แค่ลดความเสียหายเป็นหลักแล้วนะคะ เพราะว่าเกมมันค่อนข้างยื้อ พอถ้าเรายื้อไปอย่างยังไงโจมตีแรงอยู่แล้วค่ะ ก็เลยใส่เป็นลดความเสียหายเพิ่มเติมนะคะ กับ cool time ในส่วนของฉลามเชอร์เบต ไฟฟักทองนะคะ ลดความเสียหายล้วนค่ะ และในส่วนของน้องแกะนะคะ หรือดอกปุยไฟของเรานะคะ ก็ใส่ท็อปปิ้งเดิมเลยค่ะ ทุกคนแบบที่เซฟใส่เลยเนาะ ก็คือจะมี cool time นะคะ และลดความเสียหายค่ะ เน้น cool time ยี่สิบ เปอร์นะคะลดความเสียหายเป็นหลักค่ะ ตัวสมุนไพรนะคะ cool time สิบสองจุดสี่ เปอร์หรือ สิบสอง เปอร์ขึ้นไปทุกคน และลดความเสียหาย สามสิบ เปอร์นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเซฟก็ test มาส่วนตัวแล้วเหมือนกันนะคะ สมุนไพรใช้ cool time ประมาณนี้นะคะ สิบสอง เปอร์ขึ้นไปถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะทุกคน เพราะมันจะมีนะคะ จังหวะที่เราต้องล้าง debuff นะคะ ของตัวของ Brown Sugar แล้วจังหวะเหมือนรอบแรกเราล้างไม่ทัน รอบสองเราล้างทันใช่ไหมทุกคน รอบสองเนี่ยเราจะล้างทันก่อนเขานะคะ เหลือบๆเลยเนาะประมาณวิสองวิได้นะคะ ก็เลยอยากให้ใช้ cool time ประมาณ สิบสอง เปอร์มันจะพอดีมากๆเลยค่ะ พาเฟ่นะคะ เวลาเราเจอกับทีมที่มีราชีน้ำแข็งแล้วก็ไม่ได้มีบราวชูก้าหรือเอแคร์เนาะทุกคนก็มาใช้พาเฟ่นะคะ ในการลดความเสียหายจากราชีน้ำแข็งได้เลยค่ะนะน้องก็จะลด debuff นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับทีมที่ใช้ไต่ขึ้นมาสเตอร์หนึ่งนะคะ ทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูได้นะคะอันนี้เชฟก็มารีวิวนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีการชำแหละนะคะ ตัวละครของหนูสวิตตี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ มาดูเกี่ยวกับท็อปปิ้งที่เขาใช้นะคะแล้วก็ศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะว่าใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้เซฟขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย